อาจารย์ครับ จ้างเอเจนซี่ยิงแอดก็เปลืองฮะ ยิงแอดเองก็ไม่เป็นฮะ แก้ไขยังไงดีฮะ ผมขอตอบเลยนะฮะ นี่คือคำถามยอดฮิตที่คนถามผมเนี่ยเยอะมาก คือจริง ๆ แล้วไอ้คำว่ายิงแอดไม่เป็นนะเพราะว่าคุณไม่ได้ลงทุนความรู้ให้กับตัวเองหรือเปล่า คือสิ่งที่คุณควรจะลงทุนก่อนสิ่งแรกก็คือ คุณควรจะยิงแอดเป็นก่อน แม้ว่าคุณจะมีเงินทุนหรือไม่มีเงินทุนเนี่ย การที่คุณจ้างเอเจนซี่เนี่ย คุณสังเกตดีๆไหมอย่างนี้ ตอนคุณจ้างเอเจนซี่แรก ๆ จะดีมากทำไมแรก ๆ จะดีมาก หลังๆ จะไม่ดี เพราะคุณไม่ได้ทำคอนเทนต์เพิ่ม แล้วเวลาคุณทำคอนเทนต์เพิ่มเนี่ย คุณก็ไม่รู้ว่าคอนเทนต์แบบไหนอ่ะมันถูกต้อง มันน่าทำแต่กลับกันฮะ ถ้าคุณลงทุนนะความรู้ให้กับตัวเองนะ อาจจะไม่ต้องมาเรียนกับผมก็ได้ อาจจะเรียนกับท่านอื่นก็ได้ หรือเพื่อนของคุณอาจจะเคยมาเรียนกับผม อย่างนี้ก็ให้เพื่อนคุณสอนคุณได้ นึกภาพออกไหม แต่ถ้าเกิดว่าคุณเคยมาเรียนกับผมเนี่ย สิ่งที่มันต่างกับคุณเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ ผมไม่ได้ขายคอร์สนะ ผมอธิบายก่อน คือถ้าคุณเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ย บางทีเนี่ยคุณไม่ได้เรียนจาก 1 ไป 10 คุณไม่รู้ว่าอะไรควรจะเริ่มก่อน อะไรควรจะมาทีหลัง เข้าใจปะคุณอาจจะเรียนจาก 7 แล้วข้ามมา 4 แล้วมา 1 แล้วไป 10 แล้วค่อยไป 2 3 6 8 อะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้เรียง มันกระโดด เพราะมันกระโดดเนี่ย มันจับ match ไม่ได้ มันทำให้คุณงง แต่ถ้าเกิดว่าคุณเรียนกับสถาบัน อย่างเรียนกับผมเนี่ยที่ The Biz เนี่ย เราสอนมา 17 ปีแล้วเนี่ย เราสอนเป็น pattern เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มานั่งเรียน 2 วันเนี่ย คุณจะได้คอนเซปต์เลยว่า อ๋อ ไอ้ตรงนี้ต้องทำ ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องทำ แล้วมันจะง่าย เหมือนที่ผมบอกอะว่าเวลาคุณเรียนนะ ผมจะให้คุณจำอยู่ประมาณ 5-6 ข้อง่ายๆ 1. กลุ่มเป้าหมายห้ามเกิน 2 ล้านคนนะ ไอ้ที่เรายิง ad แล้วมันไม่ work อะเพราะว่า 1 คุณต้องเข้าใจว่าคุณไม่ใช่มหาเศรษฐี ดังนั้นคุณจะยิง ad หาลูกค้าทั่วประเทศไม่ได้ คุณต้องโฟกัสเฉพาะกลุ่มที่เป็นลูกค้าคุณจริง ๆ ซึ่งมันไม่เกิน 2 ล้านคน แต่จะเซตกลุ่มยังไงให้มันไม่เกิน 2 ล้านคน ไอ้แบบเนี้ยควรจะมาเรียน 2 แม้ว่าคุณจะยิงแรก ๆ แล้วมันปังอ่ะ คุณจะยิงเอง คุณจะใช้เอเจนซี่ยิงอ่ะ แรก ๆ มันก็ปังทั้งนั้นแหละ อีก 14 วันมันจะเน่า ถามว่ามันเน่าแล้วทำยังไง คุณก็ต้องทำคอนเทนต์ใหม่โยนลงไป แต่ถามว่าถ้าคอนเทนต์แรกที่คุณทำมันฟลุกแล้วมันเกิด work คอนเทนต์ที่ 2 มันจะฟลุกอีกไหม ไม่ แต่ถ้าคุณมาเรียนเนี่ย คุณจะได้ตัวอย่างคอนเทนต์ไป 200 อัน ที่ถูกต้องและไม่มีคำว่าฟลุก ดังนั้นเวลาคุณจะทำคอนเทนต์ที่ 1 คอนเทนต์ที่ 2 จนถึงคอนเทนต์ที่ 20 คุณก็จะถูกต้องทุกอัน เพราะตัวอย่างคอนเทนต์ที่ผมให้ไปอ่ะ มันจะเป็นคอนเทนต์ที่ขายดีทั้งหมด ฉะนั้นทุก 14 วัน คุณก็เอาคอนเทนต์ที่ผมให้ไป 200 แบบเนี่ยมาดูแล้วทำตาม แค่นั้นเอง คือจริงๆ มันไม่ยากนะ ถ้าเกิดข้อที่ 3 คุณต้องการจะเร่งยอดขาย สมมุติว่าธรรมดาคุณยอดขายเดือนละแสน คุณอยากจะไปยอดขายเดือนละ 500,000 คุณอย่าไปเพิ่มค่า ad คุณต้องเพิ่มคอนเทนต์ก่อน ถ้าคุณเพิ่มคอนเทนต์ได้เนี่ย คุณจะเพิ่มค่า ad ได้ ผมแนะนำว่านักธุรกิจทุกคนเนี่ยที่จริงจังในอีคอมเมิร์ซต้องมี 20 คอนเทนต์ แปลว่าอะไรฮะ คุณต้องมีตัวอย่าง 20 คอนเทนต์ที่มันถูกต้อง แล้วพอยิงไปปุ๊บคุณได้ตังค์เลย ไม่ต้องไปลองผิดลองถูก เข้าใจความหมายใช่ไหม คือว่าง่ายๆ ผมสอนคุณเป็นสูตรสำเร็จเลย แต่อย่างไรก็ตาม วันหนึ่งที่คุณขายได้มากๆ อย่างเช่น เดือนละ 3 ล้าน เดือนละ 5 ล้าน คุณจะเริ่ม stuck ละนาทีนั้นเนี่ยคุณต้องจ้างลูกน้องเพื่อมายิงแอดตามที่คุณเรียนรู้มา คราวนี้พอลูกน้องเขายิงแอดให้กับคุณได้ หน้าที่คุณคุณทำคอนเทนต์ป้อนลูกน้องอย่างเดียว แล้วมันจะรวยอย่างเงี้ยเป็นมหภาคขึ้นไปเรื่อยๆ และธุรกิจมันจะยั่งยืน อย่าลืมนะฮะทำธุรกิจเนี่ยเราไม่ได้กะรวยปีเดียว เพราะอะไร เพราะบ้านเราผ่อน 30 ปี ธุรกิจก็ต้องอยู่ได้ 30 ปี แต่จะทำยังไงให้มันอยู่ได้ 30 ปีไอ้ของแบบนี้บางทีเราลงทุนความรู้ให้กับตัวเองครั้งเดียว เข้าคอร์สครั้งเดียวมันอาจจะตอบโจทย์ก็ได้ คืออย่างที่พูดนะมาแนะนำให้ฟังไม่ได้มาขายคอร์ส แต่ถ้าสนใจลงคอร์สก็ติดต่อเข้ามาได้ แต่ถ้าเกิดอยากรู้เรื่องอะไรนอกเหนือจากแบบอาจารย์ผมยังไม่มีทุน แต่ผมอยากรู้ 1 2 3 4 คอมเมนต์มาได้เลย ถามมาที่ LINE แอดได้เลยหรือ inbox ได้เลย ยินดีตอบทุกคำถามอย่างเต็มที่ครับ วันนี้ไปก่อนนะฮะ ขอบคุณครับ